เมื่อวันก่อนเนี่ยยังบอกว่าเดี๋ยวนี้ติดเชื้อไม่ใช่ติดเชื้อไม่ใช่วันละแสน
โอเค วันนี้ก็จะ เออมาสอนเรื่อง
วันละประมาณ
มาเฉลยข้อสอบเนาะสอวนปีหกสองคัดคัดเลือกเข้าค่ายรอบหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมากลายเป็นเก้าหมื่นห้านะฮะและจากที่เสียชีวิตวันละหมื่นก็ไม่ถึงนะฮะ
อ่ะดูข้อแรก โครงสร้างในข้อใดเกี่ยวกับการย่อยสลายภายในเซลล์สัตว์
ตอนนี้ก็เหลือวันละประมาณเจ็ดพันนะ ฮะวันละประมาณ เจ็ดพันสหรัฐก็ยังหนักอยู่นะครับ
ทีนี้ มันก็คือ
บวกนะฮะท่านผู้ชมฮะตัวแดงนะฮะ
เซลล์สัตว์เนี่ยมันจะมีออร์แกเนลออร์แกเนลหนึ่ง
เสียชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสองพันหนึ่ง
ที่ทำหน้าที่ย่อยสลาย ภายในเซลล์สัตว์อยู่แล้ว
สองพันหนึ่งร้อย คน
เมื่อเซลล์
นะฮะ สองพันหนึ่งร้อยคน
มันจะเกิดขึ้นเมื่อแบบ
ก็ทำให้ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตถึงหลักหมื่นเนี่ยนะฮะมีห้าประเทศ
ออร์แกเนล หมดสภาพ
นะครับ ท่านผู้ชมนับตัวเลขเฉพาะห้าประเทศที่มีคนเสียชีวิตหลักหมื่น
หรือว่าย่อยของที่เข้ามาในเซลล์ซึ่งหลักการเป็นอย่างนี้
ตอนนี้ท่านผู้ชมดูนะตัวเลขทั้งหมด
สมมตินี่คือเซลล์
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าคนนั้นคือตัวเลขคนเสียชีวิต
เรามีของอยู่ตรงนี้
แสนสี่หมื่นห้าพันกว่านะฮะบวกเฉพาะประเทศที่ถึงหลักหมื่นนะฮะสหรัฐสเปนอิตาลี
ขอโทษ เรามีของอยู่ตรงนี้ แล้วเราพอเรานำของเข้ามาโดยวิธี
ฝรั่งเศสและ สหราชอาณาจักรห้าประเทศนี้เนี่ยก็กินตัวเลขคนตายไปแล้วประมาณเก้าหมื่นนะฮะ
endo ขอโทษนะ นำของเข้ามาโดยวิธี endocytosis
เก้าหมื่นจากแสนสี่
ในสภาพนะ
เฉพาะถึงหลักหมื่นนะฮะ
พอเราเอาเข้ามาปั๊บ
สหรัฐบวกสเปนก็เท่าไหร่ละห้าหมื่นกันไปแล้ว
เนี่ย เราจะเรียกสิ่ง
ห้าหมื่นสามแล้วนะครับบวกอิตาลีอิตาลีบวกฝรั่งเศสอีกสามหมื่นนะครับสามหมื่นบวกกับห้าหมื่นสามก็เป็นนะฮะ
เราจะเรียก เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า endosome
แปดหมื่นกว่าไปแล้ว
ทีนี้
แปดหมื่นกว่าบวกกับสหราชอาณาจักรอีกหมื่นสาม
เราก็จะมีออร์แกเนลออร์แกเนลหนึ่ง
เก้าหมื่นกว่าเกือบแสนเกือบแสนคน
ขอโทษ ยังไงดี
เฉพาะห้าประเทศที่มีคนตายถึงหลักหมื่นเนี่ยก็เกือบแสนคนแล้วนะฮะและยังมีอีกสิบประเทศ
เป็น เยื่อชั้นแบบนี้ เรียกว่า Golgi body เนาะ
ที่ถึงหลักพันครับ จนถึงหลักหลายพันอย่างเช่นอย่างเช่นเยอรมัน
Golgi body เหมือนแบบเป็น
จีนอิหร่านเนี่ยฮะ
จุด
พวกที่มีคนตายถึงหลักพันเนี่ยมีอีกสิบประเทศ
ปรับเปลี่ยนสาร ให้โมเลกุลมันคงที่
นะอีกสิบประเทศ ท่านผู้ชมดูนะฮะประเทศที่
ทีนี้ มันก็จะมี vesicle หนึ่ง
มีคนเสียชีวิตถึงหลักพันล่าสุดนะฮะเลื่อนลงมานะฮะเดี๋ยวจะเห็นนะฮะ
มีเอนไซม์อยู่ด้านใน มีของอยู่ด้านใน มีสารอยู่ด้านใน
เลขสองประเทศรายล่าสุดคือแคนาดาฮะหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเห็นไหม
มันก็จะเคลื่อนที่มาที่ Golgi body มาที่ด้านนี้เราเรียกว่า cis
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ถัดลงมาอีกฮะ
ด้านนี้เรียกว่า trans
ถัดลงมาอีกจะอีกประเทศหนึ่งนะครับ
พอมันเข้ามาปรับเปลี่ยนปั๊บ
คือประเทศสวีเดน สวีเดน นะ
พอมันเข้ามาปรับเปลี่ยน
ถัดลงมานะนี่ฮะสวีเดนพันสาม
ด้านในปั๊บมันก็
ประเทศ สวิตสวีเดนกับทางด้านของแคนาดาเนี่ยสามประเทศนี้พอแล้วฮะ
จะมีเอนไซม์ด้านในเราเรียกว่า ไลโซโซม
ไม่มีแล้วฮะ สวีเดนคือประเทศสุดท้ายที่ถึงหลักพันไม่ใช่ล่าสุดไม่ใช่ประเทศสุดท้ายแล้วประเทศล่าสุดที่มีคนตายถึงหลักพัน
หลังจากนั้นไลโซโซมเนี่ย ก็จะเข้า มารวม เอนโดโซม
ก็ดูครับสวีเดนรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็เลยเกิดการย่อยสลายภายในเซลล์ นี่คือเมื่อของเข้ามา
ตายร้อยสามสิบ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เกี่ยวข้องเลยก็คือ
เราตายสูงสุดวันละ
Golgi body ไลโซโซมเอนโดโซม
สูงสุดสี่คนเลย
ข้อหนึ่งต่อกอฮะ
ใช่ แล้วเลื่อนลงมานะฮะท่านผู้ชมมาดูในอาเซียนนะครับประเทศแรกที่เจอในอาเซียน
ต่อไป ขั้นตอนการเติมน้ำตาลเพื่อ
ถ้าดูจากยอดผู้ติดเชื้อก็คือ
สังเคราะห์ไกลโคโปรตีนบนเยื่อหุ้มเซลล์เริ่มต้นที่ไหน
ฟิลิปปินส์นะฮะ ลงมาอีกครับตอนนี้ถึงหลักห้าพันกว่า
ทีนี้
อันนี้เป็นบนนี่จะถึงแล้วฮะ
มันเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ถูกไหม
ลงมาอีกครับลงมาอีก นี่มาแล้วฟิลิปปินส์
มันเป็นเยื่อหุ้มเซลล์เพราะฉะนั้น
ฟิลิปปินส์ห้าพันหก
อืม
อินโดนีเซีย ห้าพันห้า
มันก็ต้องเป็นการ
แล้วก็เป็นมาเลเซียนะครับ ห้าพันหนึ่ง เลื่อนลงมาอีกครับ
ใช้ นอกเซลล์
เลื่อนลงมาอีกจะเจอสิงคโปร์นะครับตอนนี้สิงคโปร์มาไล่ๆกับมาเลเซียแล้วนะฮะ
เนื่องจากองค์ประกอบของผนังเซลล์เนาะ
และท่านผู้ชมดูสิงคโปร์ครับ
มันจะเป็นลักษณะฟอสโฟลิปิด
บวกวันเดียวมีผู้ติดเชื้อวันเดียว
bilayer ก็คือ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทำสถิติสูงสุด
เอ่อยังไงอะ
ของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปด
เนี่ยมันเป็นแบบนี้
คน
โดยที่ไอหัวตรงนี้เป็น
เมื่อวันซืนเนี่ยหมอทวีสินแถลง
หมู่ฟอสเฟต
ยกกรณีตัวอย่างของสิงคโปร์เป็นกรณีตัวอย่างบอกว่าสิงคโปร์ล่าสุดนะที่มีผู้ติดเชื้อ
มีหางไขมันสองหัว
สามร้อยหกสิบหก
ก็คือกรดไขมัน
เป็นสถิติที่สูงมาก สามร้อยหกสิบหก มาล่าสุดดูดิฮะอีกเท่าหนึ่ง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด
ทีนี้
โอ้
ด้านนอกเซลล์มันก็จะมีที่เป็นแบบ
สี่ร้อยกว่ายังไม่เลย มาจาก
ของเหลวนอกเซลล์กับ
หอพักแรงงานต่างด้าว
ไซโตกับไซโทซอล
มาจากโซนนั้นเลย
เซลล์ก็จะหัน
ใช่
ด้านที่เป็นหัวฟอสเฟตออกไป
พอติดกันสองคนสามคนก็กระจายกันไปแบบโอ้โห
เพราะเนื่องจาก
นี่ท่านผู้ชมฮะ
มันชอบกับน้ำ
และไทยอยู่อันดับที่ห้าสิบ
ส่วนไขมันซึ่งมันไม่ละลายน้ำ มันก็จะหันหนีน้ำเราก็เลยเรียกชื่อด้านนี้ว่าไฮ
เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ
ไฮโดร
ยี่สิบเก้าแล้วก็คนเสียชีวิตบวกสาม
ฟิ ลิก
สิงคโปร์เนี่ย
อันนี้เรียก
เสียชีวิตน้อยกว่าเรานะ
ไฮโดรโฟบิก
ใช่ แต่ว่าติดเชื้อของเขามากกว่า
ไฮโดรก็คือน้ำ
มากกว่าเยอะเลยนะ เอ่อทาง
Phobic คือเหมือน phobia ก็คือกลัว
ซี เอ็น เอ็นรายงานนะครับ ว่าสหรัฐก็ยังคงเป็นแชมป์การติดเชื้อสูงสุดของโลกอยู่นะครับ
อย่างเช่นเอออะไรดี มีโรคโรคหนึ่งก็คือเป็นโรคกลัวไมเคิลแจ็คสันก็คือจะลงท้ายด้วย phobia แบบนี้
ตอนนี้ขึ้นหลัก หกแสนไปแล้วนะครับ และหลังจากที่สหรัฐได้ออกคำสั่งให้ประชาชนอยู่แต่ในที่พักห้ามรวมตัวในที่สาธารณะ
มีโรคนี้ไง ทีนี้ ขั้นตอนการเติมน้ำตาล
รวมไปถึงปิดร้านในส่วนที่ไม่สำคัญแต่กลับพบจำนวนผู้เสียชีวิตไต่ระดับขึ้นไปเป็นรายวัน
เพื่อสังเคราะห์ไกลโคโปรตีน ทีนี้บนผนังเซลล์แน่นอน มันไม่ได้มีแค่ lipid bilayer มันก็จะมีโปรตีน
นะครับ ล่าสุดนั้น สหรัฐก็มีผู้เสียชีวิตอย่างที่เราเห็นนะฮะ
อยู่ตรงนี้แทรก
ก็ขึ้นหลักสามหมื่นกว่าไปนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้
ทีนี้ ไกลโคโปรตีนก็คือการที่
ซี เอ็น เอ็นรายงานนะครับ
มีโปรตีนตรงนี้แหละนะ
ประชาชนหลายร้อยคนกระจายในเมืองต่างๆทั่วสหรัฐ
และมี พวกคาร์โบไฮเดรต
เริ่มที่จะไม่พอใจออกมาประท้วง
มาเกาะ
แสดงความไม่พอใจที่ถูกสั่งให้ขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน
เนี่ยเรียกไกลโคโปรตีนเพราะฉะนั้น
นะครับเจ้าของธุรกิจไม่พอใจนะครับที่ไม่สามารถเปิดร้านได้
ขั้นตอนการเติมน้ำตาล บน บนบนเยื่อหุ้มเซลล์
นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับ
ก็จะเริ่มต้นจากการที่
ภาพล่าสุดนะฮะ
เหมือนเราใช้ขั้นตอนเดียวกับการสังเคราะห์โปรตีนเลย
จาก ทางประชาชนชาวสหรัฐจำนวนมากไม่พอใจก็ออกมา
ไปใช้นอกเซลล์คือเริ่มต้นที่ อาร์อีอาร์
กระจายตัวกันประท้วง
อาร์ อีอาร์
และรัฐมิชิแกนนะฮะเป็นอีกรัฐในสหรัฐ
เนี่ย จะผลิต โปรตีนแล้วส่งไปปรับสภาพใหม่ที่กอลจิ
ที่มีคำสั่งให้ประชาชนกักตัวอยู่แต่ในบ้าน
บอดี้
นะครับสกายนิวรายงานนะครับ
และที่กอลจิบอดี้ก็
ผู้จัดงานได้ขอร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในรถของตัวเอง
มา เอ่อ ส่ง
เพื่อเอ่อไม่เพื่อไม่ทำให้ระบบการจราจรนั้นมีปัญหานะฮะ
ไปยังนอกเซลล์ ส่งไปนอกเซลล์
ปรากฏว่า
ในกรณีนี้ที่เกี่ยวข้องก็คือเอ่อ
ที่มิชิแกนเนี่ยมีคนประท้วงหลายร้อย
ให้นึกก่อน
และ
ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นฮอร์โมน
บางคนถืออาวุธปืนไรเฟิลออกมา
ฮอร์โมนถือว่าเป็นโปรตีน
จนกระทั่งผู้จัดการประท้วงต้องบอกว่า
เอนไซม์
อยู่แต่ในรถนะ
อย่างเงี้ย
อยู่แต่ในรถ
ก็จะใช้เรื่อง การผลิตสาร
นี่ฮะ แต่ก็นั่นแหละฮะ
เนาะ
มันลำบาก นี่ป้ายข้อความของชาวรัฐมิชิแกนที่ถือป้าย
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา
พวกเราไม่ใช่นักโทษ
รู้แล้วนะก็คือการ
แล้วก็มีป้ายชาวมิชิแกนต่อต้านการกดขี่นะครับของ
ที่ อาร์ อีอาร์
เกรเชนหรือว่า
ทำหน้าที่ เอ่อสังเคราะห์โปรตีนไปใช้นอกเซลล์หรือ
ผู้ว่าการรัฐนะฮะ เขาชื่อเขาชื่อเกรเชนวิทมอร์นะฮะ
เติมหมู่น้ำตาลให้กับโปรตีนที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นก็คือนี่ไงเติมน้ำตาล
มีคนประท้วงคนหนึ่งนะฮะแสดงความเห็นผ่านสื่อ
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มขึ้นต้นที่ที่
ผมมีธุรกิจเล็กๆและผู้ว่าการรัฐสั่งให้ผมต้องปิดนะครับ
อาร์อี อาร์ คือ Endoplasmic Reticulum
ผมทำงานอยู่บริษัทฟอร์ดมอเตอร์
และแน่นอน มันจะต้องไปสิ้นสุด
และรัฐถูกปิด
นะ
ผมรับรู้ถึงความสำคัญของไวรัส
ที่เอ่อ Golgi Golgi body
แต่พวกเรากำลังจะมาถึงจุดที่
เพื่อที่จะส่งออกไปนอกเซลล์เพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบคอควาย
ถูกสั่งปิดมากเกินไป ไม่ยอมนะ
โอเค ต่อไป ทีนี้ข้อสามลูกนี้เป็นกระบวนการ
คือ
กระบวนเขาเรียกกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน
ไม่เข้าใจสถานการณ์ นี่นะใช่ปากบอกว่าเข้าใจ
ใช่
ปากบอกว่ารู้โควิดมันร้ายแรงไวรัสมันร้ายแรงนะแต่ เออรัฐก็ทำกับเรามากเกินไปปิดนู่นปิดนี่
เกิดขึ้นในการหายใจระดับเซลล์
นะฮะ
ตรงนี้นะ
มันย้อนแย้ง
ใช่
ซึ่งเซลล์
มันย้อนแย้งนะแล้วมาตรการที่
การหายใจระดับเซลล์หรือ cellular
มันต้องถูกมากมันต้องถูกมากนะมันถึงจะเอา
respiration มีทั้งหมดสี่ขั้นตอน
ไม่งั้นเนี่ยมันเอา เอาไม่อยู่
หนึ่งนะก็คือ
นะ
ขั้นตอนไกลโค
คือถ้าได้มาฟังคำพูดของนายกรัฐมนตรีเรา
ไลซิส ขั้นที่สองคือ
เอ่อสุขภาพ
เอ่อ การ
สำคัญมากกว่าเสรีภาพ
สังเคราะห์
ณช่วงนอน นะฮะ
เอ่อ
หรืออย่าง มีคนที่
อะซิทิล
นะฮะ
โคเอนไซม์เอ
คุณสุชัยพานิชภักดิ์อดีตผอ
ขั้นตอนที่สามก็คือ
องค์การการค้าโลก บอกว่า
วัฏจักร เครบส์
วิกฤตครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนะครับ
ทั้งวิกฤตราชาเงินทุนต้มยำกุ้งซับไพรม์
การถ่ายทอด
ซับไพรม์ในสหรัฐ
อิเล็กตรอน
ซึ่งที่มาจากวิกฤตเหล่านั้นมาจาก
ซึ่งทีนี้
การเมืองต่างหาก
เนื่องจากค่ายหนึ่งมันก็
แต่วิกฤตครั้งนี้มาจากการระบาดของโรค
ยัง ไม
ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
่ ได้ลึก
ทางการเงิน
มากขนาดนั้นเราก็ไปดู
แย่แล้ว แนวทางในการแก้ปัญหาสิ่งแรกที่ต้องเน้นคืออย่ามองว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ
โฟกัสกับตรงนี้เลย เริ่มต้นจากเอ่อไกลโคไลซิส
ให้ลืมเรื่องเศรษฐกิจไปก่อนเลย
นะ
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทุ่มเททุกสรรพกำลังและทำ
ไกลโคไลซิสก็คือ เนื่อง
ทุกอย่าง
ไกลโคไลซิสเนี่ยก็คือการเปลี่ยนรูปโมเลกุลกลูโคสเนาะ
นะ ทุกวิถีทาง เพื่อควบคุม จำกัด
เออนี่คือโมเลกุลกลูโคสนะนี่ขอโน้ตก่อนไกลโค
และหยุดการแพร่ระบาดของโรค ให้เร็ว
ไล
ฉะนั้นเนี่ย
ซิสนี่คือโมเลกุลกลูโคส
ตอนนี้เนี่ยนะ
ซี หกเอช
เรื่องของสุขภาพเรื่องของการหยุดยั้งการแพร่ระบาด
สิบสองโอหกขอไม่วาดสูตรโครงสร้างขอวาดสูตรโมเลกุลเพราะมันเยอะทีนี้
เอาคนเข้ามาก่อน มาก่อน
ไกลโคไลซิสเนี่ยจะเปลี่ยนจากซีหก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหยุดการแพร่ระบาดได้
เอช สิบสามโอหก ให้คือสารซีหก
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องทางสังคมเนี่ยก็ค่อยว่ากันไป
ซีหก ให้เป็นสารซีสาม
แต่ถ้า
สองตัวเราจะเรียกว่า
เอ่อ จะมา
ไพ
ว่าต้องดำเนินการโดยเร็วต้องมีเสรีภาพในการออกไปข้างนอกไปที่แล้วก็
รูเวต มันก็คือวงเออวงเล็บไพรูมันก็คือไพรูเวตทีนี้
แก้ปัญหาไม่ได้
อย่างที่คุณสุภชัยพูดถูก
ใช่
ต้องทำทุกทาง
ระหว่างกระบวนการนั้นเนี่ย
ใช่
อย่าคิดแต่ว่าเรื่องว่าเออเอา
จะให้
เออทำอะไรให้ให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ให้เออสองเอที พี
หรือว่าเอาเครื่องไม้เครื่องมื
การด้านการเงินมาแก้ปัญหานี้นะฮะ
กลูโคสหนึ่งโมเลกุลให้สอง เอ ทีพี
ทำทุกทาง ใช่ทำทุกทาง
และสองเอ็น เอ ดี เอชซึ่ง
นะฮะ
เอ ที พี เนี่ย
ใช้เงิน
เราเอาไปใช้ได้เลย เพราะฉะนั้น
ใช่ จะไปซื้อจะไปซื้อเครื่องมือ
เราไม่สน
จะไปซื้อเครื่องมืออะไรที่ปล่อยแสงออกมาแล้วโรคระบาดได้
กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนก็คือ
เออ มันไม่มีนะ
เอา
ใช่ ไม่มี ใช่แต่
สาร พลัง
ใช้เงินซื้อเครื่องช่วยหายใจ
งาน
ใช้เงินซื้อเครื่องช่วยหายใจได้นะครับ
สูง มาเปลี่ยน
ไม่มีไม่มีอาวุธอะไรนะแม้กระทั่งสหรัฐซึ่งเป็นเจ้าเจ้าพ่อแห่ง
มาเปลี่ยนนะ
โลกอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทหาร
ให้อยู่ในรูป เอที
นะฮะ
พี
ทั้งยอดติดเชื้อยอดคนตายสูงที่สุดในโลก เราสู้แต่เราสู้กับมันเรามองไม่เห็นมันนะฮะ ใช่ เราต้องป้องกันตัวเอง
คือกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนหรือ Electron Transport Chain ตัวย่อคืออีทีซี
คนไทยน่ารักนะฮะ โดยส่วนใหญ่คนไทยน่ารักมาก ที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ
เนาะ
แม้ว่า
โอเคต่อไป
ให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วมันจะแบบ
มันก็จะมีโปรตีนอยู่
แย่ หลายคนก็แย่
สี่ตัว
เป็นแสนแสนแต่จ่ายครัวเรือนก็แย่ได้รับผลกระทบ
เราก็จะเรียกเป็นแบบ complex ก็อันนี้ก็จะเป็น
แต่ทุกคนก็
complex หนึ่ง
อดทนนะฮะอดทนแล้วก็ไม่ท้อใจนะฮะ
สอง complex สอง complex สามแต่มันจะเขียนเลขโรมัน
แล้วก็รอนะรอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะครับ
เลขโรมันดีกว่า complex สอง
ทุกประเทศก็ใช้วิธีแจกเงินเหมือนกันหมดนะครับอย่างล่าสุดญี่ปุ่นก็ใช้วิธีแจกเงิน
complex สาม complex สี่
แจกเงินให้คนละหนึ่งแสนเยน หนึ่งแสนเยนประมาณสามหมื่นบาท
แล้วก็ ตรงนี้เขาเรียกว่า เอทีพี synthase
ประมาณสามหมื่นเศษนะฮะสามหมื่นกับอีกหลักไม่กี่ร้อยบาทนะฮะแต่เขามาตรการเขาก็ยังดูแปลกๆด้วยซ้ำไปนะฮะเป็นผมที่ญี่ปุ่น
เอที พี synthase เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะมัน
ก็ยังงงๆนะครับว่า
มันจะไม่เกี่ยว
จะแจกเงินหนึ่งแสนเยน
กับกระบวนการนี้แต่จะเป็นกระบวนการที่
ก็ยังไม่รู้เลยว่าแจกเงินให้กับ
เอาไฮโดรเจนเนี่ย
นะครับหรือแจกเงินให้กับคนที่อายุเท่าไหร่
มา จ่ายอิเล็กตรอน
แต่ตอนนี้ประกาศออกมาแล้วครับ
ให้กับเอดีพีกับหมู่ฟอสเฟต
บ้านไหนมีเด็กมีเต้า
ให้กลายเป็นเอ ที พี เพราะฉะนั้นโอเคเรามาโฟกัสหน่อย
ทารกคนนั้นก็ได้หนึ่งแสนเยน
มาดูมา
อย่างนี้เลยนะฮะล่าสุดนะฮะ
สารพลังงานสูงได้จาก เอ ที พี เนี่ยก็คือ เอ็นเอดีเอช
ท่านผู้ชมฮะ ต้องอดทนให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับและพวกเราก็จะผ่านมันไปได้นะครับเราต้องอดทนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของกีฬาครับ
ส่วนวัฏจักรเครบส์เรามาดูวัฏจักรเครบส์ พอหลังจากที่ ได้ไพรูเวตจากไกลโคไลซิสปั๊บเนี่ย มันก็จะไปถูกปรับโมเลกุลให้เป็นสาร ซี สอง เราจะเรียกว่าอะซิทิลโคเอนไซม์ A นะ พอเป็นอะซิทิลปั๊บมันก็จะเข้าสู่วัฏจักรเครบส์ สิ่งที่วัฏจักรเครบส์ให้ก็คือจะเป็นสารต่างๆ ก็จะมี เอ็น เอ ดี เอช เอ่อ เอฟ เอ ดี เอช สอง เนาะ แน่นอน โอเค เรามาพิจารณา ไกลโคไลซิสให้เลยนะ เอ็น เอ ดี เอช นะ เขาบอกว่า อืม เขาบอกว่า complex หนึ่งเนี่ย จะรับ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ย จะเข้าไป เอ่อ ยังไง จ่ายอิเล็กตรอนที่ complex หนึ่ง ส่วน ที่ B เนี่ย ก็คือจะเป็น เอฟ เอ ดี เอช สอง พอมันจ่ายอิเล็กตรอนปั๊บ มันก็จะมีไฮโดรเจนแตกตัวออกมาหมดเลย หนึ่ง สอง สาม วิ่งไปเรื่อยๆ แตกตัวเรื่อยๆ โดยโมเลกุลสุดท้าย ที่จะเกิดขึ้นนี่คือ G คือออกซิเจน เกิดเป็นน้ำ ทำให้ในสมการการหายใจก็เลยมีน้ำมาพ่วงด้วย โดยที่
ขณะที่สงครามความรุนแรงและความขัดแย้งกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก
ตรงนี้เขาเรียก
ในหนึ่งชั่วโมง
ไซ โตโครม
และครอบครัว ถูกบังคับให้หนีออกจากบ้าน ในสองชั่วโมง
Q
คุณสูญเสียทุกอย่าง
ก็คือ
และในหนึ่งนาที
เอ่อ รูป
คุณช่วยชีวิตคนได้
รูปมันจะเป็น
และเราต้องการความช่วยเหลือ
รูปมันจะเป็นแบบนี้
อย่างเร่งด่วน
นะ
บริหารต้องการคุณความรุนแรง
เอ็น เอ ดีเอชมา
และความกลัว
เอฟเอดีเอชสองมา
บังคับให้เธอต้องหนีจากบ้าน
แล้วก็โมเลกุลสุดท้ายที่เกิดคือ
ยอมรับรักชีวิตจากอาชีพและ
เอ่อ
แต่ความร้าย
เอช ทูโอ
ไม่เคยจบ
นี่คือ
เมื่อผู้คนหมดศรัทธาใน
นี่คือ electron transport chain
ยู เอ็น เอชซี อาร์ เร่งมอบ
ส่วนตรงนี้คือ chemio
เรามีน้ำดื่มสะอาดอาหาร
เอ่อ
การรักษาพยาบาลที่พักพิงที่ปลอดภัยนี่คือเหตุผล
osmosis นะ ก็คือเป็นการที่ไฮโดรเจน
ที่เรากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณโปรดช่วยชีวิตเด็กผู้ลี้ภัยตอนนี้
เข้ามาที่ปลดเอนไซม์เอ ที พี synthase มาสังเคราะห์ในการจ่ายอิเล็กตรอนให้
พิมพ์ยู หนึ่งส่งมาที่สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เก้าเก้า
เอดี พีกลายเป็น เอทีพี
สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เก้าเก้าเพื่อบริจาคเก้าสิบเก้า
ทีนี้มันจะมีอิเล็กตรอน
บาทผ่าน เอส เอ็มเอสถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
มันจะมีสารบางชนิดเนี่ยที่ทำหน้าที่ขนส่งอิเล็กตรอนไปเป็นระบบก็คือเนี่ย
บริจาคตอนนี้เพื่อช่วยคุ้มครองพวกเขาจากสงครามที่โหดร้าย
ตรงนี้ตรงนี้ทีนี้กลับมาดูรูป C เนี่ย เรียกว่า ubiquinone นะเรียก ubiquinone ส่วนนี้คือไซโตโครม Q ซึ่งไซโตโครม Q เนี่ย เป็น มีฮีมเป็นองค์ประกอบ นะ ฮีมเป็น องค์ประกอบ เสียส่วนใหญ่ อ่ะโอเค นี่คือคร่าวๆเนาะ อืม ทีนี้ ไกลโคไลซิสให้ เอ็น เอ ดี เอช เอ็น เอ ดี เอช เข้าที่ complex หนึ่งก็คือ เราก็จะได้สาร A นะ และการก็จากเคก็ให้ เอ็น เอ ดี เอช เหมือนกันคือ A แล้วได้ เอฟ เอ ดี เอช สอง ก็คือ B ต่อข้องอครับ ต่อองค์ประกอบสารข้อใดไม่ถูกต้อง โอเคนะ ทีนี้ กลับดูกับไกลโคไลซิส ภายในเซลล์ อืม นี่คือภายในเซลล์นะ สูตรให้ตรงนี้เป็น นิวเคลียส และนี่คือไมโตคอนเดรีย ขอใหญ่ๆหน่อย จะได้เห็นภาพ ทีนี้ เราพบว่า ไมโตคอนเดรียเนี่ย ไมโตคอน เดรียเนี่ย มีเยื่อหุ้มสองชั้น นะ ซึ่งด้านนอกเราก็จะเรียกว่า outer membrane ด้านในคือเราเรียกว่า inner membrane และตรงกลางเนี่ย ไอระหว่าง outer กับ inner membrane พื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่า intermembrane space inter แปลว่าตรงกลาง ทีนี้ โอเค จากที่บอกไปไซโตโครมสารองค์ประกอบสำคัญของสาร D คือ Fe สองบวก สาร D คือไซโตโครมมีฮีมเป็นองค์ประกอบ ซึ่งฮีมเนี่ยเป็นองค์ประกอบของโลหะอีกที ซึ่งที่สังเกตได้เขาฮีมเป็นองค์ประกอบฮีโมโกลบิน ซึ่งฮีมเป็นองค์ประกอบฮีโมโกลบิน แล้วทีนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยว่า อ้าว ไซโตโครม Q ก็ต้องเป็น เอ่อ องค์ประมีองค์ประกอบเป็น Fe สองบวกแน่นอน เพราะฉะนั้นถูกครับ ต่อไปคือโครงสร้างที่เอ่อไฮโดรเจนคือสาร E ผ่านเนี่ย คือ เอ ที พี synthase ถูกครับ อย่างที่เราบอก มันจะไปจ่ายอิเล็กตรอนให้กับตรงนี้คือ เอ ดี พี เอ ดี พี บวกกับหนึ่งฟอสเฟตก็กลายเป็น เอ ที พี เนาะ ซึ่งสาร G คือตัวรับอิเล็กตรอนสุดท้าย ใช่ครับ G คือออกซิเจน มันก็มารับอิเล็กตรอนก็เกิดเป็นไฮโดรเจน เอ้ย ก็เกิดเป็นน้ำขอโทษรับไฮโดรเจนเกิดเป็นน้ำในเซลล์พืชด้านล่างของภาพ สาร F สารเคราะห์ที่ intermembrane เซลล์พืชเซลล์สัตว์มันหายใจแบบเซลล์เหมือนกันคือใช้ออกซิเจน ทีนี้เรามาดูตัวอ่ะนี่ นี่คือบริเวณ intermembrane space นะ เพราะฉะนั้นเราพบว่าเฮ้ย ไอการสังเคราะห์ตรงนี้แม่งอยู่ในของเหลวภายในไมโตคอนเดรียเรียกว่า mitochondrial matrix นี่หว่า ก็คือตรงนี้ เนี่ยเราเรียกว่า matrix ความจริงแล้วมันก็คือเกิดตรง inner membrane เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าข้อนี้ผิดสำหรับอันนี้ครับเพราะเขาบอกว่าไม่ถูกต้อง
ใครส่งมา
ไม่บอกเขาเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการบอก
ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม